หลากหลายโปรเจกต์ที่ช้างเข้าไปมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาวงการกีฬาไทย ในปี 2015 ช้างได้ก้าวเข้าไปเป็นผู้สนับสนุนหลัก การแข่งขันฟุตบอลอาชีพในระบบน็อกเอาท์ Chang FA Cup ที่น่าตื่นตาตื่นใจ เพราะทุกสโมสรไม่ว่าจะอยู่ในลีกระดับใด ก็มีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน และผู้ชนะจะต้องไร้พ่ายเท่านั้น การที่ช้างเข้าไปเป็นผู้สนับสนุนหลัก ก็ทำให้เงินรางวัลเพิ่มขึ้นเป็น 5 ล้านบาท และทีมที่เป็นแชมป์จะได้สิทธิ์เข้าแข่งขันในรายการ AFC Champions League ซึ่งเป็นการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรถ้วยสูงสุดของทวีปเอเชีย ที่ถูกจัดขึ้นโดยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย ช้างสนับสนุนเต็มกำลัง เพื่อโอกาสในการพัฒนาฟุตบอลไทย ให้ก้าวสู่ระดับเอเชียได้อย่างเต็มภาคภูมิ และนี่ก็คือเส้นทางที่ช้างได้เข้าไปมีส่วนร่วม เพื่อผลักดันให้คนไทย ขยับเข้าใกล้ความฝัน ชีวิตของเราใช้ซะ Live like you mean it โปรดติดตามต่อไปกับ ChangFootballJourney